เมลีฟาร์มสวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ได้มาส่งควายนะคะ ที่จังหวัดหนองคายอำเภอ
รัตนวาปีค่ะ
รัตนวาปี
ค่ะ
บ้านกุดลึก
ค่ะ มาส่งทั้งหมด8ตัวนะคะ อยู่ครบดี สวย สวยบ่พ่อ
สวยสวยครับสวย
งามค่ะถูกใจค่ะ
ถูกใจแล้ว
อันได้โอนเงินมัดจำบ่จ้า
บอจ้า
บอครับบ่ได้โอนบ่ได้โอนครับ
เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดเมลี่คือมาส่ง
เอาที่
เก็บตังปลายทาง ดูในคลิปใน YouTube ค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากถูกใจ
อาตา
การันตี
พอนตะปูบ่เห็น
เอา
เอา
บ่เห็นอยู่บ้านเบิดที่ไหนผู้นั้นตอกตัวนั้น
เอาออกแล้ว พอแล้วดึงออกแล้ว
บ่ตัวนั้นแม่ตัวนั้นแม่ตัวนั้น
ชุด8ตัวค่ะ ตัวเมีย4ตัวผู้4ตัวเมีย4ตัวผู้4นะคะ
อันละหาตอกเข้าไปอันไหนมันดูออกมาละตอก
ส่งเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณคุณลูกค้าทางหนองคายนะคะ ส่งไป
รัตนะอำเภอรัตนะ
อำเภอรัตนวาปีค่ะ คนเลี้ยงควายจังไดมาผู้งามแต่พี่น้องจะเบิ่งเอาเด้อนี่ผู้งามงามเรายังโสดอยู่เด้นี่ ผู้ใดอยากมาตอนควายซอยเราก็โทรไปหาเราเด้อ
มาเด้อ
<laughs> ผู้บักงามหนึ่งพี่น้องจังไดมาเลี้ยงควายว่าซั่นสิเป็นนายฮ้อยว่าซั่นโอ้แม่ค้าก็เงิดเด้อบัดนี้ จักหน่อยอันเลี้ยงควายนี่สิมีแต่ผู้งามๆเด้อบัดนี้ พุ่น
ช่วงโควิด
มีแต่ผู้สาวอันมีแต่ผู้สาวอ่อยต่อย
กินได้หลายกินน้ำ เดี๋ยวตัวนั้นอันแก้เทียบว่าท่านได้ตัวนั้น
ตัวไหน
จ้า
ตัวนั้นมันบายได้อยู่หรอกแล้วก็แก้ แต่ว่าตัวนั้น
เฝ้าปาดออกรอดมันสิเหยียบกัน
กินเฟื่องกินหญ้าดีดีเด้อจ้ะเพิ่นเอาปูใส่พื้นให้เพิ่นบ่ทันมีห้างอยู่ก็กินดีดี
เอาตัวยุคุณเอาใส่ห้างมันบอก
ควายสุดหน่อยๆพ่อก็จังเฮ็ดทางใส่ จ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อเอาพอทำตีเดี๋ยวพอท่านได้ว่าง
จ้ะ
ยากอยากอยู่ทั้งนั้น มือนี่ทั้งสี